ค่ะ ถึงตัวเลขหนึ่งหกแล้วนะคะ ความหมายตัวเลขหนึ่งหกก็คือ เป็นนักวางแผน เป็นคนเจ้าระเบียบ และเป็นคนที่ชอบทำมาหากินแบบวางแผนระยะยาว เป็นคนที่ทะเยอทะยาน เป็นคนที่อยากได้อยากรวย และเป็นคนที่เอาง่ายๆว่าละเอียดรอบคอบเรื่องการเงิน และยังทำให้ตัวคุณเป็นคนที่มักที่จะให้คนรอบข้างรอบตัวเป็นอย่างที่คุณเป็น เป็นคนเจ้าระเบียบยังไม่พอ และคุณอยากให้คนอื่นเป็นเหมือนคุณด้วยอะค่ะ ทางเรื่องการเงินการงานถือว่าเป็นเรื่องดี ผู้ชายใช้ได้ ผู้หญิงใช้ได้ แต่ผู้หญิงที่ยังโสดอยู่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ คนที่ยังโสดอยู่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกคู่ เพราะคุณจะมีบรรทัดฐานในการเลือกคู่สูง ต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะ บางครั้งคุณอาจจะต้องแต่งงานช้า หรือว่าอาจจะไม่ได้แต่งงานเลย อันนี้ลองเช็คดูค่ะ ใครที่มีตัวเลขหนึ่งหก ลองเช็คดูกันค่ะ